ยทำให้เราเนี่ยค่ะ ลดคอเลสเตอรอลได้นะคะไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารเสริมหรือยา
อืม ครับ
นะคะก็
อืม
แค่นี้ก็น่าจะ เพียงพอที่
ช่วยได้นะ
ทำช่วยได้ คุณหมอก็
เวลากินเนี่ยผมถามหน่อย กินพร้อมๆกับ ยา ของคุณหมอหรือเปล่าลด คอเลสเตอรอลของคุณหมอ
ค่ะ ทานควบคู่กันไปเลยนะคะเพราะคุณหมอก็บอกว่า
อืม
โดสที่ให้ไปเนี่ยก็คือไม่ได้เพิ่มขึ้นมาเลย
อืม
นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการที่เราไม่ต้อง
ครับ อืม
เพิ่มโดสในการรับประทานยา
ครับแต่วันนี้ ยาของคุณหมอนี้ ลดลงหรือยัง
อ่ะใช่ค่ะคุณหมอก็บอกว่าคือไม่ต้องเพิ่มโดสมาเลยนะคะเพราะว่าปกติเนี่ย290ปกติคน
อืม
ที่ทานยา ทั่วๆไปก็อาจจะต้องเพิ่มโดสถ้า
อืม อืมถ้ายังไม่ลดลงมา
ตัวคอเลสเตอรอลยังไม่ลดลงมา
ใช่ไหม
ช่วยได้
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่นกมากๆครับผม
ค่ะ
แล้วก็ขอให้พี่นกมีเวลาออกกำลังกายมากขึ้นนะครับ
ค่ะ มาคราวหลังจะไม่เห็นพี่อ้วนแบบนี้นะคะ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่นกครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
คุณต่ายเป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่ ดูแลเรื่องไตรกลีเซอไรด์อยู่ครับผมสวัสดีครับคุณต่ายครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ คุณต่ายครับถามตรงๆเลยแล้วกันนะ ทำไมถึงใช้อาหารเสริมเพื่อ
อ่า
การดูแล ไตรกลีเซอไรด์ฮะ
ก็ อายุ เพิ่มมากขึ้นนะฮะ
ครับ
แล้วเราก็อยู่ในวงการนี้เนี่ย
อืม
เราทราบอยู่แล้วว่าจากการศึกษา
ครับ
ข้อมูลทางการแพทย์ต่างๆเนี่ยนะครับ
วงการนี้คือวงการยานะ
วงการยา
ครับ
นะครับ ก็ สถิติอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ การตายเนี่ย
อืม
มาจากโรคหัวใจเนี่ยอันดับหนึ่งนะครับ
ที่คุยกันนอกรอบคือว่ารู้สึกว่า จะมีคน รอบๆข้างเพื่อนๆอย่างเงี้ยที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ก็จริงๆมีทั้งพี่ๆนะฮะแล้วก็น้องๆเองเนี่ย
ครับ
เขาเรียกว่า acute heart attack
Acute heart attack
จนถึงขั้นเสียชีวิตเลยเนี่ย
ครับ เรียกรวมๆว่าโรคหัวใจเลยนะ
หลาย โรคหัวใจ ครับ
ครับ
หลายท่านแล้ว เราก็เลยต้องหันมาดูแลสุขภาพ
ครับ
โรคนี้ ถ้าเกิดเป็นแล้วเนี่ยนะครับ10 นาทีนี้เสียชีวิตได้เลยนะครับ
มันต้องตรวจสุขภาพนะ
ตรวจสุขภาพมี
ใช่
ผลตรวจสุขภาพเลยฮะ
มีผลต่อสุขภาพนะครับ เดี๋ยวด้านนี้นะ
อันนี้เลยนะฮะ ตรวจมาทุกปีครับ
ครับ
มีตัวเลขตั้งแต่ปี50
ปี50
51 52ปีที่แล้วปีนี้
3 ปี
คงจะตรวจประมาณเดือน10ก็ ดูแลเรื่องคอเลสเตอรอลกับไตรกลีเซอไรด์มา
เอา คอเลสเตอรอลก่อนปี50นี้เท่าไหร่
ตลอด ปี50 213
213อันนี้
ครับ
เกินไป
ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยเราก็ดูแลมาตลอดปี51เนี่ยอยู่ที่112
ครับ
ปีที่แล้วลดลงมาเหลือ85
คือลดมาเรื่อย
ครับก็ยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานอยู่เพราะเกณฑ์มาตรฐานคือประมาณ
ๆโอเค ครับ
50 ถึง 170
จริงๆแล้ว คือตั้งแต่ปี50นี้จริงๆก็ เริ่มดูแลตัวเองแล้วหรือเปล่า
ครับ
อันนี้ค่ามันก็ไม่ได้มากนะ ถ้าเทียบกับอายุนะ
ฮะ
อายุมาก
ใช่
ธรรมดาแล้วไตรกลีเซอไรด์หรือว่าคอเลสเตอรอลเนี่ยต้องสูงมากกว่านี้ มีวิธีการดูแลตัวเองที่พิเศษ สำหรับตัวเองเนี่ยมีวิธีไหนบ้าง
ก็พูดได้เลยว่า ทุกอาทิตย์ ต้องมีการออกกำลัง
มีอะไรครับ
แล้วก็ เคล็ดลับเลย
ครับ
ทานอาหารเสริม
ทานอาหารเสริมนะ
ทานอาหารเสริม
สำหรับตัวเองเลยคือความรู้สึกเนี่ยใช่เลย
ใช่เอยครับ
อืม
มันมีผลการทดลองการวิจัยอะไรต่างๆเนี่ยว่าอาหารเสริมแล้วก็ยาเนี่ย
ครับ
ช่วยลดพวกนี้ได้อย่างมีนัยสำคัญ
รู้สึก เปลี่ยนไปไหมครับ
ก็เท่าที่ดูเนี่ยนะฮะ ก็ยังไม่ เหนื่อยมากนัก
ครับ
เมื่อเทียบกับคนอื่น เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยมีช่วงหนึ่งช่วงนั้นก็มี
ครับ
บาดเจ็บหลังด้วยนะฮะ
อืมครับ
ก็รู้สึกเหนื่อยง่ายด้วย แล้วช่วงนั้นเนี่ยรู้สึกว่าไตรกลีเซอไรด์กับคอเลสเตอรอลจะค่อนข้างจะสูง
คือตอนบาดเจ็บหลังเนี่ยเราก็ไม่สามารถออกกำลังได้
โอ้ใช่ ต้องมีส่วนเลย
อ่า
นะน่าจะใช่
ครับ
มันก็เลยทำให้พวกนั้นสูง
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยพออาการเจ็บหลังดีขึ้น
ครับ
นะครับก็ออกกำลังกายมากขึ้น
อืม
ก็รู้สึกการเหนื่อยล้าเนี่ยจากการเดินตีกอล์ฟ18หลุมเนี่ย
ครับ
ก็ลดลงไปเยอะ
เป็นวิธีการป้องกัน ที่ ดีวิธีหนึ่งนะครับก็คือออกกำลังกาย แล้วก็ลองทานอาหารเสริมเพื่อ ลด คอเลสเตอรอลนะครับแล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ดูแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ต่ายมากๆครับขอบคุณครับ
ครับ
ถ้าเราทานอย่างสม่ำเสมอค่ะมันจะเห็นผลใน ระยะเวลาประมาณขนาดไหนคะ
ก็สำหรับระยะเวลาที่คาดหวังนะครับ
ค่ะ
อยู่ที่ประมาณ3 เดือน
อ๋อ3 เดือนเห็นผลแล้วเหรอคะ
นะครับ เพราะว่าสิ่งที่ต้องให้ความต้องทำความเข้าใจคือว่าในเรื่องของการลดคอเลสเตอรอลเนี่ย
ค่ะ
นะครับคือว่าเราต้องใช้ระยะเวลาทำให้ร่างกายของเราเนี่ยปรับตัว
อืม
นะครับทำให้ในส่วนของ คอเลสเตอรอลในเลือดของเราเนี่ยค่อยๆเคลียร์ออกจากนอกร่างกาย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคือการทานเนี่ยก็ต้องเป็นการทานที่สม่ำเสมอ
ครับ
ค่ะ
นะครับก็คือเริ่มตั้งแต่1 เดือนแรก2 เดือนแล้วก็ เข้าเดือนที่3 แล้วก็ไป
ครับ
ค่ะ
ตรวจในเรื่องของคอเลสเตอรอลอีกหนึ่ง ครั้ง
ต้องระวัง อะไรเป็นพิเศษไหมครับมีผลข้างเคียง
ก็สำหรับ ต้องทำความเข้าใจนิดนึงครับว่าถ้าในส่วนของน้ำมันปลา
ค่ะ
นะครับอะไรต่างๆเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของการเวลาเราทานคู่กับพวกไฟเบอร์
ครับ
อ๋อเหรอ
นะครับที่ใช้ในการลดน้ำหนักหรือ ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มีไฟเบอร์เป็นองค์ประกอบ
ครับ
ค่ะ
พวกใยอาหารนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของไฟเบอร์ใยอาหารนะมันจะดูดซับ กับไขมันซึ่งอยู่ในน้ำมันปลา
ครับ
ส่วนหนึ่ง
อ๋อ
นะครับมันคงมีแค่พอยต์เนี่ยที่เราต้องระมัดระวัง
ถ้ากินคู่กันนะน้ำมันปลามันจะหายไป
ใช่
อ๋
พูดง่ายๆก็โดนดูดซับอยู่ในไฟเบอร์นั่นแหละ
อ ครับ
แล้วก็ขับออกนอกร่างกายไปไม่
อย่างนี้ต้องกินระยะเวลาห่างกัน
ใช่ส่วนใหญ่ก็คือเราจะ
นานขนาดไหนคะ
recommend ว่า ประมาณ2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
หรือง่ายๆนะครับจะไม่ง่ายเช้า
ค่ะ
กินน้ำมันปลา
ค่ะ
กลางวัน ก็กินไฟเบอร์
ค่ะ อ๋อ
นะครับ
อ่ะ
ง่ายๆครับผม
หลักการง่ายๆค่ะ
โรคร้ายแรงที่เราเป็นกันมากอย่างโรคหัวใจหรือโรคหลอดเลือดตีบ ถ้าเราเรียนรู้และเข้าใจสาเหตุของการเกิดโรค และหมั่นตรวจเช็คสุขภาพอยู่เป็นประจำหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่ก่อให้เกิดโรคเท่านี้ผมเชื่อว่าเราสามารถจะรับมือกับโรคร้ายแรงเหล่านี้ได้แน่นอนครับ และสำหรับวันนี้นะครับผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของโรคหัวใจแล้วก็โรคหลอดเลือดนะครับ
ค่ะ
ก็ได้ความรู้ไปเยอะมากๆครับน้องวีครับ
ใช่แล้วค่ะและถ้าศึกษากันดีนะคะคอเลสเตอรอลเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นแค่ผู้ร้ายอย่างเดียว
ครับ
ยังมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียค่ะ
ครับ
ก็นำข้อมูลดีๆที่วันนี้เราได้นำเสนอไปนะคะ ไปใช้ในการดูแลสุขภาพของตัวเองค่ะ
ครับผมและวิธีในการเพิ่ม HDL หรือว่าคอเลสเตอรอลชนิดดีนะครับ
ค่ะ
ก็มีวิธีการออกกำลังกายนะครับ
แล้วก็การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการบริโภคสมัยนะคะเพื่อจะได้ห่างไกลจาก โรคหัวใจแล้วก็โรคหลอดเลือดด้วยค่ะ
แน่นอนเลยครับผมวันนี้ เวลาของรายการใครไม่ป่วยยกมือขึ้น หมดลงแล้วครับ ใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรานะครับ search คำว่าหมอแดงใน Google ได้เลยครับ
ค่ะแล้วท้ายรายการก็มีไฮไลท์สัปดาห์หน้ารออยู่ค่ะวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมซื้อหนังสือด้วยนะครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องกระดูก
ค่ะ
กับข้อต่อ ปัจจัยสำคัญเนี่ย ก็คือเราพูดถึงแคลเซียมเป็นหลัก คือมนุษย์เราเนี่ย สังเคราะห์แคลเซียมเองไม่ได้แต่ว่า ก็สามารถดูดซึมได้จากการรับประทานเข้าไป มันก็จะมีข้อจำกัดอันหนึ่งด้วยว่า
อืม
การดูดซึมแคลเซียมเป็นยังไง นะครับพวกนี้สมมติทานเข้าไป 100%
ค่ะ
ดูดซึมสัก 10-15% เท่านั้น
โอ้โห
โอ้ได้แค่นี้เหรอคะ
ได้แค่นั้นเองครับ ปัจจุบันเนี่ย มีแคลเซียม ชนิดใหม่ นะครับที่
อืม
ค่ะ
เขาเอามาบายกับสารประกอบตัวหนึ่งเขาเรียกว่าแคลเซียม L-threonate.
แคลเซียม L-threonate จะสามารถดูดซึมได้ดีกว่าแคลเซียมเดิม ถึง 9 เท่า
เก้าเท่า
ค่ะ และตัวนี้ยังช่วยในการลด ปัญหาของโรคข้อเสื่อม กระดูกพรุนและยังช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในเนื้อเยื่อกระดูก และ กระดูกอ่อนของข้อต่อได้อีกด้วย
และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น